ครับจะได้วันนี้ เราก็ทำภารกิจสำเร็จละ ไปเอาปลาซิวปลาสร้อยมาปล่อยที่สระเนาะ ตกเนี่ย <laughs> เอ่อบอกว่ามันจะรอดกี่ตัวหรือจะเป็นกี่ตัวมั่วเนาะเขาก็บอกจะตายก็ แต่ที่แน่นี่คือที่เหลือนี่เดี๋ยวเราจะไปทำมก ทำมกทำแอปนะครับ เอาไว้กิน การล้ำแม่มยางเนาะอาหารเมือง
เดี๋ยว
ปลาครับ เอามาใส่ เดี๋ยวเราจะทำมกปลา บีบไส้ออกบีบครีมออก ไม่ ทำมกปลาหรือแอปปลามันก็เหมือนกัน ปลาที่เหลือจากที่ซ่ากี้ครับ แต่กี้อุมันเนี่ยไปละหลายอัน โอเค นี่ล้างทำความสะอาดรอบ หลายหลายรอบหลายหลายรอบ
อ่า ทิ้งน้ำเกลืออย่าหมอ
ก็มีขี้มีนี่ แก่น้ำเกลือด้วยก็ได้
เชื่อค่ะ
อันนี้มอน เนี่ยไว้แต่เจ้าละ ไปมาหลายรอบ มอนใส่ขี้ไว้ให้
ในตู้เย็นนะ
ใส่ตู้เย็นไว้ ล้างเรียบร้อยแล้วไอ้เด้อ แต่ก็เอามาแช่ด้วยกัน เดี๋ยว จะหนักกว่าเนี่ย <laughs> เป็นกะละมังใหญ่เลยเนาะ แช่แกไว้ดับขาว
นะ
แช่เกลือไว้ นี่ทำปลาล่าดีมากขนาดนี้เลย ปลาซิวน้อย ปลาซิวปลาสร้อยเล็ก ครับวิถีชีวิตบ้านๆเนี่ยอย่างกินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับไม่ต้องวิธีรีตองเนาะ แค่มกก็อร่อยละ แล้วใจบ้านนะกะต้องเอาไหมฮะ
มาเอาเลยมา
ฮะ
ล้างล้างได้
ล้างน้ำเขียวได้
แจ้กับเหมือนหอ
ปลาบูด้วย
เป็นปลาร้า
อย่างนั้น เอาไปทำมก โดยคุณเหมียว แม่ศรีเรือนที่บ้าน <laughs>
เป็นไป
โอเคครับ ฝากติดตามนะครับ เอาไปตัดใบขิงมาละ จะเอาใส่ในใบขิงนี้ นี่ใบขิง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ นะครับ เราจะห่อด้วยใบตองนะครับ ใบตองมาละ นี่ชั้นนอกนะครับ ใบขิงและชั้นใน เดี๋ยวฝากติดตามนะครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไง เครื่องปรุงนะครับ มันก็จะมี ตะไคร้ พริกเนาะ หอมแดงเนาะ แล้วก็ กระเทียมเนาะ แล้วก็เกลือ อันนี้เขาจะซอยไปได้มั้งก็ ซอยใส่มั้งก็
ซอยก็ได้
จะบะตำมั้งก็
ซอยก็ได้จะตำก็ได้
จะซอยซอยแล้วก็เอาไปคลุกเลยครับ แล้วก็เอามาใส่
จะตำ
เนี่ยใบขิง แล้วก็ตองห่อเลยเนาะ
วันนั้นก็ใส่ พริกนะ
อันนี้เขาจะบะตำนะเขาเน้นแบบซอยเอาเนาะ ซอยเลย ซอยพริกนะครับ ถ้าตำมันอาจจะเข้าพริกเข้าเนื้อก็ได้เนาะแต่ให้ซอยก็ได้ลองซอยก็ได้ สูตรคนเนี้ยเป็นซอยเนาะ
อืมกลัวมันเผ็ด กลัวมันเผ็ด
อืมถ้าตำก็กลัวเผ็ดมั้ง
ให้มันกินตัว
นี่นี่คือมอนกินตัวนะมอนชอบกินของเมืองเมือง ของล้ำอยู่ที่คนมักนะมันว่า กินเจ๊ก็ได้เฮามักจะได้เฮากินจะได้น่ะ มันห้ามลิ้นกันมาได้เนาะของยี่เนาะ ลิ้นคนใดบอกล้ำก็บอกว่าล้ำคนใดบอกบ่ล้ำก็คือบ่ล้ำลิ้นไผลิ้นมันนะครับ ซอยพริกแล้วก็ซอยหอมหอมแดงเนาะ ใส่ไป ของจะราคาถูกจะราคาแพงอยู่ที่ลิ้นตัวเก่านะครับมักสิ่งใดอยากกินสิ่งใดก็หามากิน บางคนไปกินเขาก็น้ำพริกมันก็ตึงลำละ มีผักกับเนี่ย บางคนอาจจะกินไก่ย่างที่ราคาแพงๆนี่เขาก็บ่ว่ากัน มักไผมักมัน นี่เสร็จแล้วเขาก็มาคลุกกับปลาเลย
จ้ะ
โอ้โหออกมาแบบไหนเนาะการใส่ใบขิงก็ตึงหอมแล้ว
มันจะเอาไปขิงขึ้น
อืม
มันพอ
พอก็มาอีกสองใบ
เอาเอาแม่ไป เพราะว่าปลามัน
ปลามันเยอะเนาะ แล้วก็ไปเอามา
อันนี้มันจะตำ ไข่
หืม จะซอยแล้วไปตำก็ได้นะแล้วแต่มันก็จะเข้าพริกเข้าเกลือหน่อย เสน่ห์ปลายจวักครับของแม่ครัว ของแม่บ้านของเรา เขาไม่อยากออกโชว์กล้อง อยากจะ ทำให้กิน <laughs> เอาไว้ช่องดังก่อนก็ไอออกกล้อง <laughs> โอเค ตีก่อนเนาะ มาเอาใบขิงครับ เลือกใบสวยๆใหญ่ๆ ใบขิง ใบแก่ พอละไปสามใบ ไปห่อได้ครับเนาะ โอเค อันนี้เกลือ
ใช่แบบ
ตะไคร้แล้วก็หอม กระเทียมนะแล้วก็เอาพริกที่เราซอยไว้ใส่เลย
มันจะซอยตะไคร้ก็ได้
คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เขาจะใบยะรสจัดนะครับเพราะว่า พี่มอนเพิ่นกินแบบ บ่ค่อยกินรสจัดนะครับ ผงชูรสแกก็บ่กิน ก็เลยต้องใส่หัวอี้ก่อนเนาะ กับปลาปลานี่มันก็ต้องหวานของมัน หลังจากนั้นที่คลุกเข้ากันละ เราจะมาใส่ตองเลยนะครับ ใส่ใบขิง ใส่ใบขิงลงไป เอ้ยใส่ใบขิงลงไปนะเทลงใบขิง แล้วก็ห่อด้วยใบตองอีกหนึ่งชั้นสองชั้นนะ สวยงาม ใบตองเลย
ห่อ
แล้วก็มัดนะครับ
เรามัดไปได้เลย
มัดก่อน
ลองเอาปิ้งกลาง
อ๋อเตาไฟงามขนาด
นี่เลยก็ได้
อืม อ่ามีกองเชียร์ตัวน้อยอยู่นี่ตัว
น่าจะเอา เอา
อ้าวเอานี่ก็ละเอา บ่ต้องมัดละเนี่ย โอเคเดี๋ยวติดตามผลงานครับ เซียนโต้ไปหาปลาซิวปลาสร้อยเอามาหมกที่เหลือนะเอาไปใส่ซะโอเคครับ ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับ หมกปลา ซิวปลาสร้อยเนาะ เปิดเดี๋ยวติดตามครับว่าจะเป็นจะได้เปิดออกมา อืม ปีนทำด้านครับ กลิ่นหอมกลิ่นหอมก็
หอมหอม
เนาะ กลิ่นปลาเมืองบ้านเรา โอเคครับได้ตีแล้วครับเอาออกเลย อืม อยู่ตั้งนั่นมันมืด โอ้ยเบาๆสิแม่ <laughs> มันร้อนใช่ไหม มือดำแน่นอนครับเมนูนี้ ขอแก้ต่อ พอละผลงานเหมือนจะได้ เอาละ แปลงคนเดียว เตะคนเดียวลืมคนเดียวเอา ที่จริงอันนี้น่าจะเป็นตั้งตูดมัน
อืมมีสูตรที่ไหนไปไหน
โอ้หอมแท้
นี่แบบนี้
น่ากินดิ นี่ครับ ได้ละ เมนู ปลา มกนะครับ มกโดยใบขิงครับ นี่หม้อกับแล้ว เดี๋ยวจะขอลองชิมมาครับ ครับเมนู ปลาซิวปลาสร้อยมกใบขิงเสร็จละ ลองชิมมาครับ อืม อร่อยอร่อย หอมใบขิง หอมเครื่องปรุงด้วย นี่เป็นเมนูบ้านๆน่ากิน ตามความชอบเนาะ ใครมีพื้นเพทางบ้านของเขาก็ลองไปย่างครับ รับรองอร่อยแน่นอน คลิปนี้ก็ ยาวละ ขอตัวไว้ดีก่อนนะครับเนาะ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ